นะ ก็ ในโรงเรียนหนองฉางวิทยานั้นท่านก็เป็นประธานกรรมการสถานศึกษานะครับของโรงเรียนหนองฉางวิทยาของเรา ในอดีตก็เคยเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ สมัยที่ท่านผอ.สมบูรณ์นั้นยังสอนอยู่ที่นี่ครับ ถ่ายรูปร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับก็ในโอกาสนี้ ก็เรียนเชิญนะครับท่านผอ.สมบูรณ์ได้ในนามของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนหนองฉางวิทยาด้วยนะครับ เป็นตัวแทนของสมาคมศิษย์เก่าไปด้วยเลย แล้วก็ขออนุญาตโอกาสนี้ให้ท่านผอ.ได้กล่าวอวยพรแล้วก็แสดงความรู้สึกกับผู้เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านนะครับเอาแล้วเริ่มเกี่ยงกันแล้ว <laughs> ครับ
ครับ ขอสวัสดีกับคุณครู เพทายวิเชียรรัตน์ และสวัสดีกับคุณครูสุวิไลสุวาส พร้อมทั้ง นะคุณญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายของคุณครูทั้งสองท่าน และจะกราบเรียนท่านผู้อำนวยการครูชาติสะอาด ถือว่าเป็นผู้อำนวยการและเป็นคนที่ กำกับดูแลโรงเรียนหนองฉางวิทยา เพื่อนครู และบุคลากรตลอดจนลูกๆนักเรียน นะ ผมกราบเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณครูเก่า คุณครูที่เคยสอน แม้ท่านจะเกษียณอายุ หรืออย่างไรก็ตาม ท่านครับถ้าพูดถึงคุณครูทั้งสองท่านเนี่ย ทั้งคุณครูเพทายและคุณครูสุวิไล ผมว่าทุกคนคิดทางเดียวกัน ผมได้มีโอกาส ไปนั่งเขียน ความรู้สึกถึงครูทั้งสองท่านที่โรงแรมจอมเทียนบีชรีสอร์ทที่พัทยา ตามเอกสารที่อยู่ในเล่ม ผมนั่งเขียนเสร็จแล้วก็ ส่งแฟกซ์ส่งไลน์มาให้ทางอาจารย์วัชรา ผมกราบเรียนว่า ผมเขียนอย่างมีความสุข ขณะที่นั่ง ประชุมอบรมอยู่ ที่บอกว่าเขียนอย่างมีความสุขเพราะเขียนแบบ ความรู้สึกที่ ทั้งสองคนเป็นคุณครูที่ศิษย์รัก เป็นคุณครูที่เพื่อนรัก เป็นคุณครูที่พี่ๆรัก เป็นคุณครูที่น้องๆทั้งหลายรัก และไม่ใช่แค่ ชีวิตที่ท่านเดินขึ้นมาจากการศึกษาเริ่มต้น ถ้าดูจากประวัติขึ้นมาจะเห็นว่า อย่างน้องสุวิไลเองเนี่ย ผมกล้าพูดบอกว่าผมไปพูดที่ไหน บ่อยครั้งที่ผมพูดผมจะบอกว่าการศึกษาสร้างคนได้เสมอถ้าเราหาโอกาสในการสร้าง จะเห็นว่าคุณครูสุวิไลไปเริ่มต้น คุณครูใช้ชีวิตจากการศึกษานอกโรงเรียน ระดับ 3-4 ในเครือข่ายของหนองฉางนี่แหละ และคุณครูก็หาโอกาส เรียนอนุปริญญา แล้วเรียนปริญญา และได้มาเป็นครูของหนองฉางวิทยาในช่วงนั้น และใช้ชีวิตของความเป็นครูแบบรู้สึกว่านี่ฉันคือครู ในความเป็นฉันคือครูและผมได้ร่วมงาน ได้สัมผัสกับคุณครูเนี่ยผมชื่นใจในการทำงาน ผมจะบอกว่าผม เขียนถึงคุณครูเนี่ย ผมเขียนด้วยความรู้สึกที่ผมสบายใจ และเป็นครูต้นแบบ คุณครูที่เป็นตัวอย่างของลูกศิษย์ คุณครูที่เป็นตัวอย่างของเพื่อนๆได้เยอะมากทีเดียว และที่สำคัญก็คือตัวอย่างของครอบครัวที่ดี ท่านดูสิครับครอบครัวประสบความสำเร็จ ลูกๆญาติๆพี่ๆน้องๆปลาบปลื้มใจด้วย สำหรับคุณครูเมธาย ผมก็กลับเรียนว่า คุณครูนั้นผมได้มีส่วนหนึ่ง ที่ได้รู้จักคุณครูตั้งแต่คุณครูเรียน และคุณครูมาทำงาน อยู่ที่วังสาลิกา ไปไหนก็ไม่รู้มาห้วยพระจันทร์ ขยับมาโรงเรียนวัดหนองขุนชาติ และสิ่งหนึ่งที่ผมมีความสุขก็คือ ได้มีโอกาสชวนคุณครูเมธายบอกว่า เรามาช่วยโรงเรียนหนองฉางวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนท่านเคยเป็นนักเรียน ในช่วงนั้นมีการรับโอน คุณครูท่านมาด้วยความเต็มใจ และสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจคุณครูเพทาย ในช่วงแรก คุณครูบอกว่าพี่ ผมมาอยู่โรงเรียนมัธยมถ้าจำได้ ผมจะทำให้โรงเรียนมัธยมเป็นโรงเรียนที่ผมประทับใจที่สุด ผมจะทำเพื่อลูกศิษย์ จะทำเพื่อ NongChang Wittaya และคุณครูทำได้จริงๆผมจะบอกว่า ผมเขียนไว้ในหนังสือให้ ผมบอกว่าเขียนถึงครูที่ศิษย์รักทุกคน และเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดี อยากให้ลูกๆที่มาแสดงเมื่อสักครู่นี้ ทั้งหลายๆชุด รวมทั้งคุณครู ที่มาแสดงด้วย และเมื่อเช้า ผมทราบว่านักเรียนก็จัดมุทิตาตรงนี้ด้วย อยากให้ดูชีวิตอย่างนี้นะครับ เป็นชีวิตที่ทุ่มเทชีวิตที่ให้ เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด นี่แหละครูที่แท้จริง ฉะนั้น คุณครูสุวิไลสุวาท หรือสุวิไลวิเชียรัตน์เดิม รวมทั้งคุณครูเพทายวิเชียรัตน์ บอกพี่เพื่อนน้องว่า เป็นอีกสองครูคนหนึ่ง ที่เป็นแบบอย่างที่ดีผมกล้ายืนยัน และเป็นตัวอย่างที่ดี ลูกศิษย์สามารถ นำเป็นปูชนียบุคคลของลูกศิษย์ได้ ภาคภูมิใจครับท่านครับ และผมก็เชื่อครับว่า ด้วยการเสียสละและการให้ของคุณครูทั้งสองมาโดยตลอด กับโรงเรียนหนองฉางWittaya ใจของท่านแม้จะ วันที่1 ตุลาคมแล้วไม่ใช่ครู NongChang Wittaya แต่ใจท่านยังเป็นครู NongChang Wittaya ตลอด ฉะนั้น ผมมั่นใจว่า ความดีความงามของทั้งสอง จะเป็นที่ประทับใจ กับพี่น้องเพื่อนครูเราทุกคน โดยเฉพาะในส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษาเอง เมื่อสักครู่ผมนั่งประชุมกัน ยังบอกกับท่านผู้อำนวยการชูชาติศาสตร์ว่า วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะแสดงความยินดี กับทั้งสองคนถูกหรือไม่ บนเส้นทางของเกษียณอายุราชการ จะแสดงความ เสียดายใช่หรือไม่ ทั้งสองเป็นคำตอบที่ยากมาก แต่บอกว่า ผมเป็นพี่คนหนึ่ง เป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง บอกว่าเรารักท่าน และรู้ว่าท่านรักในวงการครู ขอท่านเป็นคนดีเป็นคนที่มีคุณภาพอย่างนี้ นะและผมเชื่อครับว่า ความดีงามของท่านนั้น จะส่งให้ชีวิตของท่าน ประสบแต่ความสุข ประสบแต่ความสำเร็จ ในท้ายที่สุด ผมขออาราธนาซึ่งคุณพระศรีรัตนตรัย รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล ทั้งที่ผมและท่านผู้มีเกียรติได้เคารพ ได้นับถือ กอบด้วยบารมีองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ช่วยดลบันดาลประทานพร ความสุขแห่งความสำเร็จ ให้กับท่านคุณครูเพทายวิเชียรรัตน์ คุณครูสุวิไลสุวาสพร้อมด้วยครอบครัว ได้รับสิ่งที่ดีงามประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งไปด้วยความเคารพและรักครับขอบพระคุณนะครูครับ ครับ ยังไงก็ตามอาจารย์ดวนทักบอกว่า